เทศบาลนครสงขลาวันนี้ท่านก็ให้เกียรตินะครับมาร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับในการประธานจะมาถึง วันนี้ท่านผู้อำนวยการท่านผอ.วัญญาทิพย์ดนตรีผอ.สำนักงานกศน.นะครับท่านก็ จะมาเป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรและก็ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านที่มาร่วมนะครับตามที่ผมได้ เรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบก็คือท่านรองนายกอุตส่าห์ปลีกเวลามาตรงนี้นะครับตลอดจนท่าน กรกมลนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา ตลอดจนท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลานะครับ อยากให้ตรงนี้เป็นที่จัดการเรียนรู้นะครับใน ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ได้ใช้อาคารซึ่งใช้งบประมาณไปเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ว่าดำริจะให้กศน.มาอยู่บนนี้นะครับคณะครูก็ได้มาจัดการเรียนการสอน ในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาสายสามัญที่เรียนวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ หรือว่าวันที่เขาจะนัดพบกลุ่มก็จะได้มาพบกลุ่มกันที่นี่นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เป็น สัปปายะนะครับ เป็นห่วงว่า เรื่องของเด็กนะครับที่ขึ้นมาบางครั้งก็ไม่รู้ว่า ลิงเขาก็คือเป็นเจ้าของที่อยู่ก่อน แล้วก็เราก็มาอยู่ร่วมกันนะครับ วันนี้ถือว่าท่านที่ได้ รับความรู้ในเรื่องการเขียนลายผ้าบาติก ก็คงจะเอาไปใช้ได้นะครับถ้าไม่ได้เอาไป ประกอบอาชีพรายได้เสริมนะครับกศน.ก็จัด อาชีพจัดการศึกษาสนับสนุนค่าอาหารจำนวน 5,000 บาทจากกองสวัสดิการเทศบาลนครสงขลาใช่ไหมครับขอบพระคุณในโอกาสนี้ขอบคุณท่านรองนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของ เทศบาลนครสงขลานะครับได้ มาร่วมแล้วก็ได้จัดเรื่องงบประมาณในการสนับสนุนค่าอาหารนะครับของกศน.ก็ได้ให้ค่าตอบแทนท่านวิทยากรนะครับท่านรองเดี๋ยวขอแว่น นะครับไม่ทราบท่านรองติดภารกิจอะไร ไหมครับ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายให้สมัยที่ เป็นรองและดูแลสำนัก ศึกษานะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ผู้ว่าก็จะถามอยู่เรื่อยนะครับผมก็ ยังไม่บอกท่านว่าผม ได้ไปทำงานอีกที่แล้วแต่กศน.ที่อยู่ที่นี่และก็คนอื่นที่เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานซืนเนี่ย ผมไป ตามเรื่องของ ไทยมกรรมไทยเคล็กนะครับ แล้วก็รายงานให้ท่านผู้ว่าได้รับทราบนะครับว่าแล้วก็ถามท่านว่าโครงการ ที่ท่านผู้ว่าราชการได้มาปรับปรุงตรงนี้แล้วมันไปถึงไหนอะไรยังไง นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับปรุงอาคารนะครับที่จะมาทำลูกกรงหรือปรับปรุงห้องน้ำระบบไฟ น้ำประปาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าเนื่องจากงบประมาณหมดนะครับที่มอบให้ โยธามาอยู่ตรงนี้นะครับมาหลายครั้งแล้วเห็นบอกว่าแต่ว่าเห็นว่ามาความหนึ่งอาคารสถานที่ยังไม่บัตรไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เลยไม่ถามผมอยู่นะครับ วันนั้น เรื่องแล้วก็ ท่านผู้ว่าก็บอกว่าเดี๋ยวจะถามให้ในเรื่องของ ความปลอดภัยเรื่องยามอะไรต่างๆเนี่ย ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปประสานกับอำเภอนายอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องที่จะ เอาอสอะไรมา เมื่ออสอะไรก็มาดูแลตรงนี้แล้วก็ทางเทศบาลก็คงจะมีเทศกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านถามอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ถามว่า แล้วร้านกาแฟมีใครอยากมาอยู่ข้างบนบ้าง ผมบอกถ้ามีลิงมีอะไรอยู่ตรงนี้สงสัยจะยากนะครับท่านบอกที่จริงมันทำเลมันดีมากนะบอกว่าทำเลดีนะครับท่านแต่ว่าไอ้ บริบทของพื้นที่เนี่ยมันไม่อำนวยนะครับในเรื่องของ ลิงนะครับแล้วก็
นะครับผมขอเข้าสู่พิธีการเลยนะครับ กราบเรียนท่าน ผู้อำนวยการท่านผอ.ปัญญาทิพย์ดนตรีผู้อำนวยการ ศูนย์กศน.จังหวัดสงขลาท่านรองอนุสรณ์ภูริสัตยา รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาท่าน อาจารย์เกษมรุจิเลขนะครับอาจารย์อมรและก็ความรู้นะครับ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในการมอบเกียรติบัตรนะครับกลุ่มการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนา 1,560 นะครับมีผู้เรียนจำนวน 26 คน ได้รับงบประมาณจากกศน.จำนวน 11,000 บาท และงบสนับสนุนค่าอาหารจำนวน 5,000 บาทจากกองสวัสดิการเทศบาลนครสงขลานะครับ ก็โอกาสนี้นะครับผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการได้มอบเกียรติบัตรและ ให้โอวาทแก่ผู้ที่จบ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพวิชาการเขียนลายผ้าบาติกในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
นายสมโชค บูรณะ นายสุรสิทธิ์ สังโคมิน นางสาวบุษบง แสงพงษ์ นางมณฑา แซ่เล่า นางวันดี อำพันทอง นางสาวไพศรี พรหมสถิต นางชนิดา สุวรรณวงศ์ นางกมลวรรณ อุเทนพันธ์ นางแสงเดือน วงศ์ประไพโรจน์ นางประพิน สันตพันธ์ นางวายุศรี ดำมี นางสาวธันพิมล จินเตหวา นางเบญจา เย็นใจ นางภาวินี คงทิพย์ นางผุสดี สุวรรณ นางเสนาะ กลิ่นบุปผา นางอารมณ์ มุนี นางจันสุนี บุญโท นางสุพิศ สำเภาทอง นางสุภา ทองรัก นางวนิดา พึ่งตน และนางณภัทร พลเพชรค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่บุ๋มไม่เห็น พี่บุ๋มยืนค่ะ
เขียนด้วยครับเขียนด้วย ขยับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวครับเป็ด เดี๋ยวตัวอะไรนี่ครับ มองกล้องครับ มองกล้องครับ มองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง อีกรูปนะครับ โอเคครับ
นี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านผอ.ปัญญาทิพย์ดนตรีได้พบปะได้พูดคุยนะครับ กับผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จในการ เรียนการเขียนลายผ้าบาติกโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านรองอนุสรณ์ ท่านอาจารย์เกษม ท่านอาจารย์พิมลศักดิ์ ท่านอาจารย์อมร แล้วก็ครูกศน.ตำบล ท่านผู้มีเกียรติและก็ ผู้เข้ารับการอบรม อาชีพในการเพ้นผ้าบาติกทุกท่าน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ท่านขึ้นมาเรียนบนนี้ นะคะความที่เป็นกลุ่มแรกเลยนะคะอาชีพที่ขึ้นมาเรียนบนนี้ ที่กศน.ได้มาอยู่บนนี้ได้ตรงนี้ได้ก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านทรงพลสวัสดิ์ธรรม ท่านมีความเมตตานะคะที่จะให้หน่วยงานหลายๆหน่วยงานขึ้นมา จัดกิจกรรม ตรงนี้นะคะท่านมองว่า อาคารนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็เป็นอาคารท่านก็ได้โทรไป หาดิฉันนะคะตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้านอยู่ว่าท่านว่ากศน.จะเข้ามา จัด มาอยู่ได้ไหมนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ที่จะเข้ามาทำบนนี้นะคะดิฉันรับปากทันทีว่าได้ค่ะตำบลบ่อยางอยู่ที่วัดสะเกษนะคะ ตรงที่วัดนั้นเป็นศาลาซึ่งเขาทำพิธีเป็นศาลาเล็กๆนะคะมีการจัดกิจกรรมอาชีพนะคะให้กับประชาชนทั่วไปอีกนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มาเยี่ยมเพราะทราบข่าวว่าตรงนี้โดนงัดนะคะก็ได้นำเรียนท่านรองอนุสรณ์ถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นประธานในการดูแลบริหารจัดการในส่วนตรงนี้นะคะก็เลยนำเรียนท่านว่าบุคลากรของเราตรงนี้นะคะมันห่างไกล จากชุมชนแล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงนั่งกันก็จะลำบากตอนนี้มอบให้อาจารย์ก็คือบุคลากรของเราต้องไปอยู่ที่อำเภอเพื่อประชุมรับนโยบายรับหลักการรับทราบงานของผอ.อำเภอที่จะนำมาปฏิบัติวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะครูของเราทำงานกศน.จังหวัดเราจะบริการรถตู้ขนขึ้นมาแล้วก็บริการรับกลับไปเอาถึงขั้นอย่างนี้เลยเพื่อให้ตรงนี้ตามนโยบายท่านผู้ว่าเกิดให้ได้นะคะเกิดให้ได้นี่คือจุดที่เรา ทำกันไว้นะคะในส่วนของอาชีพก็เหมือนกันเดิมมาคุยกับน้องๆเขาบอกว่าเขาไปสอนตามกลุ่มชุมชน ว่าขอได้ไหมกลุ่มบ่อยางนี้ขอให้ขึ้นมาเรียนบนนี้นะคะยินดีสนับสนุนงบประมาณเพื่อจะให้ นะคะประชาชนได้ขึ้นมา ชม ทิวทัศน์อันสวยงามที่ท่านผู้ว่านะ ตั้งใจอยากให้คนมาใช้บริการเหมือนที่ท่านรองอนุสรณ์ว่าอยากมาให้เปิดร้านกาแฟด้วยแต่คงจะเป็นอนาคตนะคะท่านเป็นกลุ่มแรกนะคะอาชีพที่ว่าหลังจากที่คุยกับทีมงานแล้วก็นำท่านขึ้นมาแล้วก็ทราบข่าวว่าทางเทศบาลนครสงขลาได้สนับสนุนค่าอาหารมาด้วยในการจัดกลุ่มอาชีพนี้ที่จริงงบประมาณของกศน.เรามีเฉพาะค่าวิทยากรกับค่าวัสดุนะคะเราก็โชคดีได้ทางเทศบาลนครถ้ามีกลุ่มต่อไปท่านคงสนับสนุนอีกนะคะต้องขอขอบคุณมากเพราะว่าท่านขึ้นมาบนนี้จะลงไปทานอาหารข้างล่างก็ค่อนข้างลำบากนะคะวันท่านเราก็ได้รับความเมตตาจากเทศบาลนครสงขลาได้ค่าอาหารสำหรับกลุ่มนี้มาด้วยแล้วคิดว่าใน ต่อไปนะคะเราก็จะพยายามทยอยเปิดเรื่อยๆตรงนี้เพื่อที่จะให้ประชาชนได้หมุนเวียนมานะคะทุกกลุ่มบอกกับทีมงานทั้ง 4-5 คนแล้วว่ากลุ่มอาชีพทุกกลุ่มถ้าจะเปิด สำหรับตำบลบ่อยางขอให้มาจัดที่นี่ให้หมดนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่ความตั้งใจที่จะ ทำให้นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะท่านสมพลสวัสดิ์ธรรมซึ่งท่านต้องการให้ สงขลาเนี่ยเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์นะคะกศน.เองเราก็สนองนโยบายท่านทุกเรื่องนะคะไม่ว่าท่านจะให้เราจัดตั้งสโมสรเงือกน้อยนะคะซึ่งที่จริงแล้ว กลุ่มเด็กเล็กๆ 5-6 ขวบนี้ เป้าหมาย ไม่ใช่เป้าหมายหลักของกศน.เป้าหมายหลักของกศน.คือประชาชน 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะแต่เมื่อนโยบายของท่านผู้ว่าบอกว่าอยากให้กศน.จัดตั้งสโมสรเงือกน้อยเพื่อเอาเด็กเล็กๆเนี่ยมารวมตัวกันทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะที่สร้างสรรค์ ตอนนี้เรามีสมาชิกสโมสรเงือกน้อยเกือบ100 คนแล้วนะคะ เป็นเด็กอายุประมาณ 5 ขวบขึ้นไปนะคะเราทำกิจกรรมต่อเนื่องเกือบทุกเดือนนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วผู้ว่าให้งบประมาณมาจนณวันนี้ผู้ว่าไม่ได้ให้งบประมาณเราก็ทำต่อเนื่องนะคะเราถือว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ดีแล้วก็ เด็กเล็กก็ได้เรียนรู้นะคะนี่คือกิจกรรมหนึ่งที่ผู้ว่าสนับสนุนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผู้ว่าสนับสนุนก็คือศูนย์พัฒนานะคะ ศักยภาพของเด็กและเยาวชน ซึ่งตั้งอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนะคะท่านมีลูกมีหลานนะคะเล็กๆอยากจะให้เข้าไปใช้บริการที่นั่นตรงนั้นมีฐานความรู้นะคะเด็กจะสนุกสนานมาก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนต่างๆจะทำหนังสือเข้ามาขอนำเด็กเข้ามาใช้บริการเด็กจะสนุกสนานมาก มีอุปกรณ์ นะคะที่จะให้เด็กเล่นแต่เล่นแบบ สร้างสรรค์เล่นแบบได้ความรู้นะคะมากมายแล้วก็เรามี บรรณารักษ์ของเรา 3-4 คนที่จะบริการอยู่ตรงนั้น นั่นก็เป็น กิจกรรมของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่สนับสนุนเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะวันนี้เป็นความตั้งใจจริงๆน้องๆก็ไปปรึกษาว่าเชิญผอ.จังหวัดมาเยี่ยมกลุ่มนี้หน่อยสิ เป็นนโยบายที่ท่านให้เปิดแล้วอยากจะให้มาเยี่ยมบอกว่ามาเยี่ยมวันปิดพอดีว่าให้แจกเกียรติบัตรเลยอยากจะแจกเกียรติบัตรท่านนะคะวันนี้ก็เลยดีใจมากแล้วก็พอมาถึงพบท่านรองอนุสรณ์ให้เกียรติมาพบพวกเราด้วยก็ดีใจยิ่งขึ้นนะคะคิดว่าทางเทศบาลนครนะคะสงขลาเนี่ยให้การสนับสนุนในส่วนของการจัดกิจกรรมทุกอย่างของกศน.ด้วยดีมาตลอดมานะคะต้องขอขอบคุณท่านรองอนุสรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณผู้เรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เสียสละนะคะขึ้นมาเรียนบนนี้แล้วก็ขอ ชื่นชมผลงานของท่านนะคะที่เห็นอยู่ ช่วงเวลาแค่ 40 ชั่วโมงท่านทำได้เหมือนกับมืออาชีพเลยนะคะสามารถที่จะขายได้ถ้าท่านทำต่อเนื่องเนี่ยต่อไปกศน.เราจะให้น้องๆหาตลาดให้ท่านจะขึ้นขาย บนเพจบนออนไลน์ได้ตอนนี้เรามีการอบรมกศน.ตำบลของเราเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชนสินค้าของแม่บ้านหรือของกลุ่มที่เราไปสนับสนุนเราสามารถจะขึ้นขายทางเว็บเพจได้นะคะโดยอาจารย์เกษมเนี่ยเป็นผู้จัดการอยู่เพราะฉะนั้น ถ้ากลุ่มนี้ต้องการที่จะทำเป็นอาชีพนะคะแล้วก็มาปรึกษากับครูเราได้เราจะขายทางออนไลน์ให้ท่านได้นะคะต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ครับ กราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับท่านผอ.ปัญญาทิพย์ดนตรีท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสงขลา ท่าน รองอนุสรณ์นะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับกลุ่มพัฒนาอาชีพการเขียนลายผ้าบาติกนะครับช่วงนี้ช่วงพิธีการก็เพราะว่าท่านผอ.จังหวัดก็ บอกมาว่าไม่ต้องให้เป็นพิธีการเยอะนะครับพอดีพอดีนะครับก็คงจะเสร็จสิ้นนะครับกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหากท่าน ผู้ที่รับเกียรติบัตรจะถ่ายภาพนะครับก็ขอเชิญนะครับตอนนี้ท่านก็ได้พูดคุยพบปะกับท่านผู้มีเกียรติและก็ผู้ที่เข้ารับการอบรมทุกคนแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ